สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ MineFrost TV นะครับ เย้ ไม่ได้ถ่ายนานนะครับ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ สอง สองอาทิตย์หรือสามก็ไม่รู้นะ คือ ตอนนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับ Art Frost เจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน มีแค่ skin เปลี่ยนเท่านั้นนะครับ เท่มาก <coughs> หลังเอ ตอนที่ไม่ได้อยู่นะครับ ไปแต่ง skin ใหม่มานะครับ คือไปจิก skin คนอื่นมาเนี่ยแหละ แล้วก็เอาหัวตัวเองมาใส่นะครับ <laughs> อ๋อเมื่อกี้กดปิดนะครับ โอเค วันนี้นะครับเราจะมาเล่น map Dropper กันนะครับ map มันก็เก่าพอสมควรนะครับ นะเก่า แต่ก็ยังเล่นได้นะครับ โอเค ตอนนี้บางหลายคนนะ ไม่ใช่บางคน หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ทำไม Minecraft ถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ผมใช้ Resource Pack A t e r r y Essence นะครับ ถ้าเกิดอ่านไม่ผิดนะครับ มาเริ่มกันดีกว่านะครับ Welcome to the Dropper ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dropper One Go Survival to Sur ไม่เคยเจอคำนี้ One Rule กฎหนึ่ง มีกฎแค่ข้อเดียว Don't break the block ห้ามทุบบล็อก โอเค เป้าอ๋อ นี่คือเป้าหมายก็คือให้ตกลงไป อืม สร้างโดยคนนี้ โอเค If you play on a server เมื่อคุณเล่นในเซิร์ฟเวอร์ เราไม่เกี่ยว เราเล่นในซิงเกิล Important Video setting render distance far นะครับ มาปรับ video setting far เรียบร้อย brightness bright ของเราโมดี้ปรับเป็น bright ข่าว off ปิดแล้ว texture pack default อ้าว ก็ให้ใช้ texture pack default เพราะฉะนั้นเราไปเปลี่ยน อืม Smooth light off นะครับ Smooth light ให้ปิด เราไม่เอาอ่ะ <laughs> โอเค เริ่มแล้วนะ อืม เปิดเข้าไป Reduce lag Graphic Fast นะครับ เรา Graphic Fast แล้ว Performance Power Server เอ๊ะ Power Saver ก็น่าจะใช่แล้วนะ ไป เดินไป หวัดดี อุดอุด Set spawn save set day set night เอ่อ set spawn set day set night เอ่อ set day ดีกว่า Stand on the go box and push the button นะครับ เหมือนผมจะขาดอะไรไปสักอย่าง ขอกลับไปดูก่อน อืมฮึจำได้ว่ามันต้องมีกล่องสิ ทำไมอันนี้มันไม่มี มันไม่มีกล่อง ช่างเถอะ เขามีให้แค่นี้ แล้วก็ไปเลย ลุย แต่ผมสงสัยเนี่ย ทำไมมันต้องมีหมู <laughs> ไม่เป็นไร เลเวลหนึ่ง Madness เปิด Google Translate ก่อน Madness คืออะไร ใครได้ยินเสียงไมค์ผมช็อตก็ไม่ต้องสงสัยนะ ไมค์มันความบ้า ไมค์ผมมันเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มันนะ มันเสีย อืมโอ้ โอ้โห อ้าว โอ้ my god เอออุ้ยเจอกล่องแล้ว มา ลุย โอ้เอาไปตะเลยเฮ้ยคราวนี้ต้องได้คราวนี้ต้องได้สิคราวนี้ต้องได้ เออไม่เป็นไร กระโดดเลยอ่ะฟอสเฟลสามละ โอ้เย้ผ่านแล้ว คืออะไร ว้าวเพชรอืม มันมีอะไร มันมีอะไรเอ่ย อืม เราผ่านด่านแรกแล้ว แจ๋วจริงๆ เอื้อ ไปด่านต่อไปแล้วกัน อืม แจ๋วจ้ะ เคยเล่นอยู่แต่จำไม่ได้ว่ามันมันขนาดนี้ To the next level อ่า ไปเลย โอ้ Set spawn save แล้ว Checkpoint เดี๋ยวก่อนไป checkpoint ก่อน อุ้ย หมู อู้ นั่นคืออะไร เราไม่รู้เราไปนี่ดีกว่า ต่อไป เลเวลสอง ฟอร์ ตก อือหือ อืม เอาไงดี เอาเสียงด้วงไปเลย เออ โอ้ ลุยต่อ เย้ เออ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีแขกรับเชิญมา สวัสดีครับ น้องบิ๊ก อีน้องมิกครับ มิก มิก
พี่
ครับ
อืม iPad มันเข้าอะไรมันเด้งออกอ่ะ
อ้า เผื่อ
พี่ออนเฟซไว้ได้ไหม
iPad on Face เหรอ โอ้ on Face อ่าก็น่าจะได้อยู่นะ แย่
พี่โทรศัพท์ทางเฟซได้ไหม
โทรศัพท์ทางเฟซเหรอ ไม่รู้อ่ะ
พี่เผยภาพมาเลยเผยภาพหน้าจอพี่อะ จะได้อ่านเลย
โอเคครับ โอเค เสียงไมค์มันปรับอัตโนมัติ
ไหนอะพี่ไม่ไม่เห็นเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ หืม ทำไมมัน
ฮัลโหล
แป๊บหนึ่งครับ มันไม่มีโชว์ภาพหน้าจอ
อ้าว ทำไมอะ
ไม่รู้
ตอนนี้รู้สึกมันสะดุดมากเลยอะ
อ่าไม่เป็นไร ว่าต่อกันเลย ลุยโอ้ เฮ้ย โอ้ยเราต้องทำได้สิเออ อุ้ยแป๊บมาแล้วมาต่อกันเลยนะครับ อืมเราถึงไหนแล้วเนี่ย อดเสียงนกไปอีกแล้วโอ้ยเกือบไปเอ้ยเชื่อ โอ้ยเย้ ได้แล้ว มันจริงๆ เขาทำได้อย่างไรอ่ะ <laughs> อ่าอ่าอ่าทางนี้ทางนี้ อืม ต่อไป ฮะ เซตเปล่า เลเวลสาม in the middle และฝั่งนี้มันคืออะไรเนี่ย ชึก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 อ้าว อือฮึ checkpoint ด่านนี้ไอ้ map นี้มันไม่ต้องมีอาหารเลยนะเนี่ย In the middle โอ้โห โอ้โห ยากสุดๆ อื้อหือ มา โอเค เราจะนับหนึ่งถึงสามเสร็จแล้วก็ไปกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม เย้ย เย้ มันไม่น่าจะยากนะด่านนี้ มันยากแล้ว เออ เฮ้ย ไปต่อเลย เอา สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น เย่ ก็ มันก็ง่ายอยู่นะ อืม เมื่อกี้ผมเห็นกล่องอยู่ กล่องมันอยู่ตรงไหน เมื่อกี้มีใครเห็นกล่องมั่ง อ้าวอยู่นี่ เงียบเพชร มาถึงตรงนี้แล้ว อืม อโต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  อือหือ เฟลเก้าครั้งอัดทีพีไปต่อ เฮ้ย อ๋อ มา คา คามันคืออะไร อืม เห็นแล้วนั่นไง มา ลุย เย้ เย้ อ่าฮะ ด่านนี้ง่าย ง่ายจริงๆเลย เอามันมีสองคันนี่นะ อืม ยังไม่มาครับ เขาถามว่ามายัง คือน้องคนนั้นเขาก็นะ ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวค่อยตอบว่า อ้าว กล่อง ไดมอนด์ มาต่อกันเลยนะครับ ทำไมเขาปิดกระจกเอาไว้ล่ะ อ่ะ เปิด เปิด เอา อือฮึ set spawn แล้วก็ set day อีกครั้งหนึ่ง ไม่ อืม เราต้องลงไปตรงไหนเนี่ย ไปในน้ำแล้วกัน เอออุ้ย อืม เออ <laughs> มันยากนะเนี่ย เอ้ยเชยเชยโอ้โห เออ แต่ยังไงเราก็รอดมาได้ เราคือ ArtFrost ผู้ไร้เทียมทาน ผู้ไร้กระเทียมทานนะครับ <laughs> ArtFrost ผู้ไร้กระเทียมทาน เออ แล้วเราไปไหนต่อ จนมากเลยนะเนี่ย ไม่มีกระเทียมกิน <laughs> เอ้ย หรือเราจะเล่นผิด อ้าว กล่องอยู่ตรงนั้น เอือ ใครมาทำเสร็จให้ ขึ้นสิลูก โอเค แล้วทางเข้ามาอยู่ทางนี้ แต่เราจะไปเอากองก่อน ขึ้นไปสิ มันขึ้นทางไหน เราต้องไปเอากองให้ได้เอ้ยจ่ออืม นั่งรถไป เออ อื้อหือ แป๊บหนึ่งนะครับ ในที่สุด <laughs> อ่า อะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> เราเกือบตายละ เอาลุยต่อ เราผ่านมาแล้ว เราต้องผ่านได้ต่อ เนี่ย มุฟเมนต์ขั้นเทพ <laughs> เราได้มาแล้ว เออ <laughs> เราเกือบตายแล้ว ไปลุยกันต่อเลยครับ หันมาแล้วก็เป็น ที พี ไปต่อครับ อืม อืม บ้า มาด่านต่อไป Curtain Google Translate ครับ Curtain คืออะไร ม่าน ฉาก มูลี หืม อะไรเนี่ย ให้เราไปทางนั้นเหรอ แล้วเราจะไปยังไง อือ โอ้ my god ด่านนี้มันเล่นยังไงเนี่ย โอ้ย พระเจ้าช่วย กล้วยทอดครับ Yes อ่าตายสิบสี่ครั้งแล้วเรา อย่าโอ้ยเกือบถึงแล้ว เฮ้ยชะเย่อะไรทางเข้าอยู่ทางนั้น เราไปต่อกันเลย เราไม่เคยมาไกลได้ขนาดนี้ แล้วก็ทีพีมาถึงแล้ว จุดเซสปาเซเต ไม่มีเพชรเราลืมไป ฮะ somehow are close มันมีอยู่ปุ่มหนึ่งที่มันปิด X O X O X O X X X โอ้ อืม ทางเปิด ตรงนี้ลงไปได้ อ่า ลงไป ตรงไหนที่มันเปิดตลอด มันไม่มีตรงที่มันเปิดตลอดเลยเหรอ คือ เอาง่ายๆ ลงทางนี้ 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 ฮะ เดี๋ยวขอใช้เวลาทำความเข้าใจแป๊บหนึ่ง